สหกรณ์มีกำไรก็เฉลี่ยคืนเพิ่มจากร้อยละสามสิบของค่าตอบแทนที่ได้
ครับขณะนี้เจ้าหน้าที่สหกรณ์การเกษตรเมืองเชียงรายนะครับ สาขานางแล
จาก
กำลังชี้แจง
แห่งช่องหนึ่งเป็นธุรกิจโรงงานน้ำดื่มจากสมาชิกสาขานางแลจะได้เปรียบจากปัจจุบันโรงงานน้ำดื่มตั้งอยู่ที่นี่แล้วก็ได้เห็นหน้าของสหกรณ์เขาจากในการจำหน่ายหน้าของเขาจะมีตัวแทนเราจะต้องไปส่งที่ทางที่บ้านจากแล้วก็จะมีบัตรสะสมยอดเวลาท่านจ่ายเงินหรือว่าซื้อน้ำจากตัวแทนขอทุกคนลงลงยอดของเขาตัวเอง
ครับ เรื่องต่างๆของสหกรณ์นะครับ ครับคณะกรรมการครับ
หรือว่าอาทิตย์นี้เขากินอาทิตย์ละร้อยบาทร้อยบาทเนาะตัวร้อยบาทเนี่ยจะเก็บสะสมไปเพื่อที่ว่าทางโรงงานน้ำดื่มเนี่ยจะเอามาคิดเป็นเงินเฉลี่ยคืนเพิ่มนะครับ
เจ้าหน้าที่สหกรณ์ เริ่มจะได้ จ่ายเงินปันผลครับประจำปี
จะเห็นได้ว่าถ้าทำธุรกิจกับสหกรณ์มาว่ามาซื้อสินค้ามาใช้บริการต่างๆนะครับถ้าสหกรณ์มีดอกไม้เขาก็จะเฉลี่ยคืนทุกธุรกิจด้วยกันนะครับก็ทำเพื่อท่านมีเงินสำหรับตั้งแยกเราจะสามารถเอาไปจัดงานต่อได้
หกห้าครับ ครับตอนนี้
และสหกรณ์เขาจะ เอาไปส่งที่บ้าน
สหกรณ์การเกษตร
ถ้าสมาชิกท่านใดสนใจจะติดต่อที่การสหกรณ์หรือว่าเจ้ามือมาเองจะเป็นเจ้าหน้าที่
จะเริ่ม จะเริ่มจ่ายนะครับเงินปันผล
ประจำเป็นการทำงานอยู่สาขาในนี้ ได้จะได้ก็ ที่ต่อได้เราจะนำแก้ไปขายที่บ้าน
ภาคบ่ายนะครับ
ซึ่งแก้ของเขา รับประกันถึงน้ำหนักเป็นน้ำหนักที่ห้ากิโลเต็ม ขายราคาขายอยู่สี่ร้อยสามบาท ราคาขายส่งก็มีตั้งแต่ ห้าถังห้าถังแล้วก็ เอาหน้าขึ้นไปมีราคาก็มี ถ้าสมาชิกท่านใดสนใจก็
สี่ร้อยเจ็ดสิบบาท ราคาเดียวค่าของแถมกับพุ่งแล้วนอกเลยก็เราเรานักโก้ อันนี้เราเพื่อครับ
ครับตอนนี้เป็นภาคบ่าย ภาคเจ้ารับกันไปแล้วนะครับ
เจ้าค่าของแพงก็สูงคุ้มนะเจ้า
ภาคบ่ายรับแหม หลายหลายกลุ่มนะครับ
แบบนี้ก็ไปร้อยบาทสองร้อยแล้วเนาะ
เพราะมีหลายกลุ่มเกินนะครับ
ถุงแหมน้ำปูแหมนะเจ้า
มีนัก กลุ่มนัก หมูส้มโอก็มีนะครับ พ่อแม่ครัวครับ ขายของ
ขอบคุณจันนะเจ้าขอบ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไปลืมตัง
อันนี้ถ้าบัตรตายเอาทองมาคืนผมเถอะผมจะเปลี่ยนของใหม่ให้
ไปลืมตังทอน
น้ำร้อนเลยได้ของแถมน้ำร้อนเอาละ มาละเอาดิ เอาเยอะมากนะครับมาละ อ่าครับ มาแล้วมาเทียมาเดินข้างบนเลย หรือว่าจะเดินอย่างผู้หอได้ อันนั้นทีเอง ทีไหน ไหน ที อ๋อเครื่องฟังมาตรการครับนะ
แต่ใจฉันคนนี้ชุดแสนลำเพ็ญหมดมา ค่ำคืนนั้นได้กอบกระซิบเงียบชิดเคียงข้าง คืนนี้บอกเลยว่าหวานและต้องหมอนใจ สุดเหงา ลมโชยมันหนาวสั่น ยังคิดถึงเธอ ยามแสงเชิญไม่หาย อยากจะหา ไปเห็นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา มอง ดวงดาวริบหรี่ ดังใจฉันยามเงียบแสงกินดาวส่องมา ใจ ยังปรารถนา อยู่เสมอ เป็นดาวหัวใจ
เยี่ยมนะครับ